แบบรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ปีการศึกษา 2565 วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านวิชาการ ประเภทของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การออกแบบหน่วยและแผนการจัดการเรียนรู้ ชื่อวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การออกแบบหน่วยและแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางรุ่งฤทัย กลับผดุง ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนเมืองบัววิทยา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ความเป็นมาของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การอ่านการเขียนมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างยิ่ง เช่น การอ่านการเขียนเป็นสื่อกลางของการเรียนรู้ ผู้อ่านหรือเขียนมากย่อมรู้มาก และถ้านำความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ต่อสังคม สังคมย่อมเกิดประสิทธิภาพในการพัฒนาในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ผลการวัดและประเมินผลการคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาของนักเรียน โรงเรียนเมืองบัววิทยา ปีการศึกษา 2565 พบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเมืองบัววิทยา ได้คะแนนการอ่านการเขียนภาษาไทยอยู่ในระดับดีถึงดีมาก คิดเป็นร้อยละ 55.17 ซึ่งมีคะแนนอยู่ในระดับต่ำ ข้าพเจ้าจึงมีความสนใจในการออกแบบหน่วยการเรียนและแผนการจัดการเรียนรู้ขึ้น เพื่อที่จะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทยของผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ให้สูงขึ้น วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะความสามารถในการสื่อสารภาษาไทยที่ถูกต้อง 2. เพื่อให้นักเรียนใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง เหมาะสม และสามารถใช้ภาษาในเชิงสร้างสรรค์ได้ 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถคิด วิเคราะห์ และประเมินค่าวรรณคดีและวรรณกรรม สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 58 คน ได้รับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน เชิงคุณภาพ นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การฟัง ดู พูด ตรงตามหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษากำหนด นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานสูงขึ้นร้อยละ 3 นักเรียนใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง เหมาะสม และสามารถใช้ภาษาไทยในเชิงสร้างสรรค์ได้ ขั้นตอนการดำเนินการ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการออกแบบหน่วย และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการ PDCA ดังนี้ ขั้น Plan วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ ศึกษาเอกสาร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ขั้นดู จัดทำหน่วยการเรียนรู้เทคนิค Backward Design ของ Wiggins โดยมี 3 ขั้นตอนหลัก ขั้นที่ 1 กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ ขั้นที่ 2 กำหนดหลักฐานที่เป็นผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ขั้นที่ 3 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ แล้วนำมาเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ เน้นกระบวนการ Active Learning โดยใช้กิจกรรม 5E ขั้นเช็ค ใช้กระบวนการ PLC ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง แล้วนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้สอน โดยผ่านกระบวนการนิเทศการสอน Lesson Study ขั้น Act ใช้กระบวนการ PLC ให้ทีม PLC ช่วยให้ข้อเสนอแนะ ปรับปรุง แก้ไข พัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยอาจมีการสอนซ่อมเสริม ส่งเสริมพัฒนา และสร้างความตระหนักให้กับนักเรียน ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การฟัง ดู พูด ตรงตามหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษากำหนด นักเรียนใช้ภาษาได้ถูกต้อง เหมาะสม กับกาลเทศะ และสามารถใช้ภาษาในเชิงสร้างสรรค์ได้ นักเรียนสามารถคิด วิเคราะห์ และประเมินค่าวรรณคดี และวรรณกรรม เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทยสูงขึ้นร้อยละ 3 โรงเรียนมีคุณภาพทางด้านการจัดการศึกษา ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารคอยส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาตนเองทางวิชาชีพ และสาขาวิชาเอกของครูผู้สอน เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ผู้ปกครองหมั่นดูแลบุตรหลาน เอาใจใส่ในเรื่องพฤติกรรมและการเรียน นักเรียนตระหนักในหน้าที่การเป็นนักเรียน และมีคุณธรรมตามหลักสูตรสถานศึกษา บทเรียนที่ได้รับ หน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถือเป็นหัวใจหลักสำคัญในการพัฒนานักเรียนให้สามารถเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ ครูผู้สอนไม่เพียงแต่สอนเนื้อหาสาระเท่านั้น ครูผู้สอนยังต้องสอดแทรกข้อคิด คติธรรมให้กับผู้เรียน เพื่อการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ ผลงานที่ได้รับ การเผยแพร่ มีการเผยแพร่ผลงานที่เพจเฟซบุ๊กโรงเรียนเมืองบัววิทยา รางวัลที่ได้รับ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้มีขั้นตอนการจัดทำผ่านกระบวนการ PLC และ Lesson Study ส่งผลให้ครูผู้สอนได้รับรางวัล Smart Teacher ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์